สูงกว่านั้นอีกก็คือตัววิมุตติแต่ตัววิมุตติน่ะ มันเกิดได้ด้วยมีสัมมาทิฏฐินะอยู่ในตัวมันเอง นี่พอมันหลุดพ้นแล้วจริงๆเราไม่ได้เกาะปัญญาความรู้อะไรไว้มากมายหรอก นะ สิ่งที่เราภาวนาไปนะเพื่อจะเข้าถึงพระนิพพาน ความดับสนิท แห่งตัณหา ความดับสนิทแห่งทุกข์ มันจะดับสนิทแห่งตัณหาดับสนิทแห่งทุกข์ได้ก็ด้วยมีปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง เพราะงั้นถ้าเมื่อไหร่ ปัญญาสัมมาทิฏฐิของเราแก่รอบเต็มที่แล้วนะมรรคผลก็เกิดขึ้นเอง นะเกิดขึ้นเอง ปัญญาที่เกิดขึ้นในมรรคตัวนั้นแหละเป็นตัวสัมมาทิฏฐิที่แท้จริง นะ ส่วนปัญญา ที่ยังไม่ได้เกิดมรรคเนี่ยมันเป็นแค่ปัญญาเบื้องต้น นะ อนุโลมมาว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแต่สัมมาทิฏฐิจริงๆเกิดตอน บรรลุโสดาปัตติมรรคนะ ค่อยๆฝึกไป ฟังแล้วยุ่งยาก จะไม่ยุ่งยากก็ได้ รู้สึกกายรู้สึกใจตามที่มันเป็นไปเรื่อยๆ ฟังแค่นี้ไม่ยุ่งยากละนะยิ้ม ยิ้มรู้ว่ายิ้มนะ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อนะ ไม่ใช่อาการนี้เรียกว่ายิ้มหรือเรียกว่าสมายหรือเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยไม่จำเป็น คำพูดไม่มีความหมายอะไรคำพูดไม่ใช่ของจริง นะคำพูดเป็นอารมณ์บัญญัติเป็นเรื่องที่บัญญัติขึ้นมานะ แต่ว่าความจริงก็คือรูปธรรม ของจริงอ่ะคือรูปธรรมคือนามธรรม แล้วของจริงเนี่ยมันแสดงความจริงคือไตรลักษณ์อยู่ พอเราเห็น ขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ พอรู้ตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายก็คลายความยึดถือพอคลายความยึดถือก็หลุดพ้น งั้นเราหลุดพ้นได้ก็ด้วยสัมมาทิฏฐินะด้วยปัญญาที่เราสะสมไปเรื่อยๆศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์เมื่อไหร่อริยมรรคก็เกิดเมื่อนั้น ง่ายๆนะ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกนะ ไม่ใช่ร่างกายคนอื่นเคลื่อนไหวรู้สึกนะจิตใจคนอื่นเคลื่อนไหวรู้สึกใช้ไม่ได้หรอกดูของตัวเอง นะดูแล้วก็ดูอีกไป วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ ฟังเทศน์สี่สิบห้านาทีก็พอละ